สติปัฏฐานสูตร เส้นทางสู่ความสงบในจิตใจ เคยรู้สึกว่าจิตใจวุ่นวาย และหาความสงบไม่ได้หรือเปล่า สติปัฏฐานสูตรของพระพุทธเจ้ามีคำตอบสำหรับการฝึกสมาธิ และเจริญวิปัสสนาเพื่อเข้าถึงความสงบ และความระลึกรู้ตัวทั่วพร้อมในชีวิตประจำวัน เริ่มต้นด้วยการตามรู้ลมหายใจอานาปานสติ คือการเฝ้าดูลมหายใจเข้าออกอย่างเต็มความรู้ตัวสังเกตทุกการขยับของกายไม่ว่าจะนั่งยืนเดิน หรือแม้แต่การนอนเห็นความไม่เที่ยงของร่างกายแล้วใจจะค่อยๆ ปล่อยวางจากความยึดมั่น ทุกความสุขทุกความทุกข์เป็นเพียงอารมณ์ชั่วคราว เพียงเฝ้าสังเกตความรู้สึกอย่างมีสติมองเห็นความผันแปรแล้วความเข้าใจในธรรมชาติเหล่านี้ จะทำให้เราสงบยอมรับ และเป็นอิสระจากการถูกอารมณ์ครอบงำ สติปัฏฐานทั้งสี่ไม่ได้เป็นเพียงบทเรียน แต่คือเครื่องมือที่เปลี่ยนชีวิตได้จริงเมื่อเราฝึกฝนความรู้สึกตัวในทุกขณะจะพาเราใกล้ชิดตัวเอง และธรรมชาติที่แท้จริงของโลก ขอให้คุณลองฝึกเจริญสติตามหลักนี้แล้วแบ่งปันการเดินทางของคุณกับเรา ในความคิดเห็น หรือเริ่มต้นชุมชนเจริญสติไปด้วยกัน สงบอยู่ที่นี่เดี๋ยวนี้